รพสตสแลงเชียงตองก็รับผิดชอบสามหมู่นะครับ ก็ประมาณสิบห้าหย่อมบ้านนะครับ ประชากรก็ประมาณ สองพัน นะครับ การเดินทางนะครับ การเดินทางก็เราจะ ตั้งแต่ สายลม แสงแดด
อ่า
สายน้ำนะครับ
อ่า ครบ
ครบครับนะแล้วก็ถ้ารถยนต์ไปไม่ได้ก็ขึ้นฮอครับ
เส้นทางไม่พูดถึงว่าสัญญาณโทรศัพท์บางครั้งก็ใช้ไม่ได้ เพราะถ้าไฟดับตั้งแต่แม่เสลียงฮอดมาเนี่ยคือมันก็รับไม่ได้หรอกครับสัญญาณโทรศัพท์
อันนี้ถังออกซิเจนค่ะตัวนี้
อืม
เกค่ะตัวนี้เป็นเกออกซิเจน
อ่าเครื่องเครื่องเครื่องวัดอ่า
เครื่องวัดความดันค่ะใช่ค่ะเครื่องชั่งน้ำหนัก
ความดันเครื่องชั่งน้ำหนัก
แล้วก็หูฟังค่ะเป็นหู
ไอตัวดิจิตอลอะไรนั่นน่ะ
อันนี้จะฟัง
เครื่องชั่งเครื่องชั่ง
หัวใจเด็กหัวใจท้องอันนี้เท่าไหร่แพงไหม
ใช่ ตัวนี้เหรอคะตัวตัวนี้เครื่องฟังหัวใจก็ประมาณหมื่นเก้าค่ะใช่
วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกหก เราปั่นออกจากวัดจองสูง ไปยัง สำนักงานสาธารณสุข แม่เสรียง เพื่อ มอบอุปกรณ์การแพทย์ให้แก่รพสต สลาเชียงตอง โพซอ บ้านท่าตาฝั่ง ซึ่งแต่เดิม เราจะส่งมอบ ยังพื้นที่เลย แต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยครับ มีพายุฝนเข้าเส้นทางลำบาก และเหตุการณ์สู้รบ ตามแนวตะเข็บชายแดนไม่น่าไว้วางใจครับ พวกเราจึงเปลี่ยนแผนทำพิธีส่งมอบ ที่สำนักงานสาธารณสุขแม่เสรียงครับ โดยมีคุณชูชีพกาญจนสูตร ประธานชมรม จักรยานทัวริง เสืออินโดจีนเป็นผู้ ส่งมอบ และ คุณจักรพงศ์ศรีเมือง รองสาธารณสุขอำเภอแม่เสรียงเป็นผู้รับมอบครับ อุปกรณ์การแพทย์ที่เราส่งมอบให้แก่รพสต ตามแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่า ริมฝั่งแม่น้ำสารวิน มูลค่าก็อยู่ในหลักแสนครับ ถึงแม้ราคาจะไม่มากมายนัก แต่พวกเราก็ รวบรวมมาด้วยใจครับ ด้วยความห่วงใย พี่น้อง ริมฝั่งแม่น้ำสารวิน ทั้งไทยและพม่าทุกชนเผ่าครับ
สตสลางเชียงตองนะครับรพสตสแลงเชียงตองก็รับผิดชอบสามหมู่นะครับ ก็ประมาณสิบห้าหย่อมบ้านนะครับ ประชากรก็ประมาณ สองพัน นะครับ การเดินทางนะครับ การเดินทางก็เราจะ ตั้งแต่สายลม แสงแดด
อ่า
สายน้ำนะครับ
อ่า ครบ
ครบครับนะแล้วก็ถ้ารถยนต์ไปไม่ได้ก็ขึ้นฮอครับ
โอ้เราเลือกขึ้นฮอเลยได้ไหม
เรือฮอต้องฉุกเฉินนะครับ
นั่งเรือง่ายสุด
อ๋อนั่นฉุกเฉิน
เออต้องการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
โอเค
ปกติก็ไปถังแอลกอฮอล์
ก็ ระยะทางประมาณ เก้าสิบสี่ กิโล
โอ้
นะครับ
โห
เก้าสิบ กิโลใช้เวลา
แอลกอฮอล์
ใช้เวลาก็ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะฮะ ช่วงช่วงฤดูฝนนะครับอ่าสี่ถึงห้าชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็น อ่าฤดูแล้งก็ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ก็ลำบากอยู่ครับ ที่ผมบอกมีทั้งทางน้ำทางบกนะครับ แล้วก็ทางอากาศด้วย ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
สำหรับเส้นสลากของคนนะครับ จะอยู่เส้นเขาเรียกว่าตำบลเสาหินนะครับก็จะเป็นถ้าเราเดินทางไปเราจะผ่านโบโซก่อนแล้วก็จะไปถึงสลาก
ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่มีรายชื่ออยู่ แต่ตัวไม่อยู่ประมาณพันกว่ารายนะครับ ครับผม คือ รับผิดชอบสามหย่อมบ้านนะครับ ระยะทางถ้าวันสมมติถ้าเราเข้าไปแล้ว ฝนตกมาทีหลังเราก็ออกไม่ได้มันก็มีปัญหา
จริงๆเราอยากจะเป็นแบบนั้น
เส้นทางไม่พูดถึงว่าสัญญาณโทรศัพท์บางครั้งก็ใช้ไม่ได้เพราะถ้าไฟดับตั้งแต่แม่เสลียงฮอดมาเนี่ยคือมันก็รับไม่ได้นะครับสัญญาณโทรศัพท์นะครับเพราะว่าอยู่ในเขตอุทยานครับ แต่บรรยากาศหน้าหนาวเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดถ้าถึงฤดูที่ว่า น้ำมันลงแล้วก็สวยครับ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมา
ครับผมยินดีต้อนรับครับ
ถ้าทีมงานจะไป แม่เสรียงแล้วนั่งเรือขึ้นไป
นั่งเรือตอนนี้นี่คือ ไม่ ไม่ไม่ safe เพราะว่า ยังมีปัญหาอยู่เพราะว่าทาง
สถานการณ์ชายแดน
ครับผมมีปัญหาเรื่อง
เดี๋ยวจะโดนส่อง เนี่ยเสื้อจะชัดเนี่ยผม
เป็นเป้านิ่ง
กองรพสห้วยสิงห์ครับดูแลเป็นสาม
ครับในส่วนของรพสห้วยสิงห์นะครับเป็นรพส ในส่วนของรับผิดชอบในส่วนของทางพื้นที่ราบและพื้นที่สูงครับรับผิดชอบอยู่ทั้งหมด หกหมู่บ้านนะครับเนาะของเราจะเป็นพื้นที่สูง อยู่สองหมู่บ้านนะครับในส่วนที่ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงเนาะเป็นการผู้บริการทั้งหมดนะครับประชาชนที่ให้ให้บริการทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คนนะครับ ในส่วนของการออกพื้นที่เชิงรุกเราก็ต้องดูแลในส่วนของลูกข่ายเราทั้งสองแห่งนะครับเราจะมีการ ขึ้นไปทุกเดือนเพื่อติดตามในส่วนของการรักษาการให้บริการวางแผนครอบครัวเนาะทั้งในส่วนของคนไทยและ คนต่างชาติเนาะที่เป็นเพื่อนบ้านของฝั่งโน้นนะครับเนาะยิ่งในส่วนของท่าตะฝั่งนี่ เท่าๆกันเลยทั้ง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าบางทีอาจจะฝั่งโน้นอาจจะเยอะกว่านะครับเนาะในส่วนนี้ที่เราต้อง ดูแลอยู่นะครับครับก็ในส่วนของ เขตตำบลแม่ยวมในส่วนของท่าตะฝั่งและรพสห้วยสิงห์ก็ยินดีต้อนรับนะครับถ้าทางทีม จะเข้าไปเยี่ยมชมพื้นที่หรือว่าขึ้นไปในส่วนของท่าตะฝั่งในกรณีที่ภาวะการ สงบปกติกว่านี้นะครับครับครับ
ก็ ขออนุญาตนะครับผมชูชีพ กาญจนสูตรประธานชมรมจักรยาน ชมรมจักรยาน แล้วก็พวกพี่ๆพวกเราเนี่ย
อันนี้ถังออกซิเจนค่ะตัวนี้
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบพอดี
อันนี้เป็นเจ
เจค่ะตัวนี้เป็นเจออกซิเจน
อ่า อ่าเครื่องเครื่องเครื่องวัดอ่า
เครื่องวัดความดันค่ะใช่ค่ะเครื่องชั่งน้ำหนัก
ความดันเครื่องชั่งน้ำหนัก
แล้วก็หูฟังค่ะ
อ๋อ
ไอตัวดิจิตอลอะไรนั่นน่ะ
อันนี้จะฟัง
เครื่องชั่ง
หัวใจเด็กหัวใจท้อง
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ได้ไหม
ตัวนี้เหรอคะตัวตัวนี้เครื่องฟังหัวใจก็ประมาณหมื่นเก้าค่ะใช่
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ท่านสามารถติดตามชมได้ทั้ง Facebook YouTube กลุ่ม ปั่นไปทั่วทีป ชัยวัฒน์บุญยิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ